สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกท่านร่วมเดินทางกับครอบครัววยพัฒน์ไปจังหวัดจันทบุรีกันค่ะ โดยไปงานม่วนอีหลีจันทบุรีเฟสติวัลนะคะ งานนี้น้องยุกิใส่ชุดเพชรด้วยนะคะ รับรองค่ะว่าสวยสง่างามมากๆแน่ๆเลยนะคะ ซึ่งบรรยากาศในรถนะคะ สนุกสนานมากๆค่ะ เป็นรถตู้ขนความสุขสนุกสนานไปเสิร์ฟแฟนคลับของน้องยุกิกันทุกๆคนนะคะ น้องน่ารักสดใสมากค่ะ Energy มาเต็มเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าชาร์จแบตชาร์จพลังมาเต็มเปี่ยมเลยค่ะ เราไปรับชมบรรยากาศในรถตู้แห่งความสุขกันค่ะ
เป็นอะไรกับนักร้องชายวงยูกิเหรอ
รถคันนี้กลับมาหน่วงหูอีกครั้งหนึ่ง
แมนอีเฟิร์นมันเงียบมันเข้าไปข้างหลังเบอร์สวัสดีค่ะแม่
เออพี่มามือนี่เราบ่นอนเลยตัว
รถคันนี้กลับมาหน่วงหู
เป็นที่เป็นที่เป็นที่ห้า
อย่าว่าค่ะ อย่าว่า
นอนได้สี่ทุ่ม
สวัสดีค่ะยุกิสวัสดีค่ะกัน
พี่สินอนแล้ว
ยุกิ
เอาเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดินทางไปจันทบุรีค่ะแม่แม่อยู่รถคันนั้นก็เยอะ ไฟกันหน่อยไหมคะคันไหนจะแซวกว่ากัน
ก็คันนี้นะครับ
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
เลยแซ่บแซ่บเลย
สวัสดีนะคะอู้คนเข่าเบิงยางไว้พอเห็นยุกิ
ปานแปลกงามที่สุดอยู่ในกอง
มันก็แง่แล้วเนาะแต่งหน้าเต็มไปแล้วเพราะว่าอหย่างแบบ
เอาแสดงว่าตัวแทนบ้างงามบ่เนี่ย
เมื่อแล้วฉันจะไป
ว่าได้มาเด้อ
เป็นอ่าสาวอันประจำบูธ เป็นสาวประจำบูธแต่จะเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งเด้
บน
แม่แค่นี้ยกแม่เป็นลาเรื่องเนาะมีแต่เฮาสองคนเราคือเป็นเงาเงาว่ากี้
ประจำ เมา
เงาตัวสุปปากเบาๆเนาะเข่ามุมไผ่มุมมั่นแหม
เนาะ
เมา ก็เลยไปเป็นพนักงานประจำบูธเมา
ไม่กลัวอะไรแล้วนะคะ
เมา
เรามีทหารค่ะวันนี้
วะ
ส้มผม
เรามีแบบบอดี้การ์ดแบบ
ไม่บอกหยอกกันเหรอ
เอา <laughs> เดี๋ยวทหาร
เรามีทหารแล้วแต่
ทหาร ทหารเอาอันเอาเทียบที่แท้จริงมาใส่เมื่อกี้เนี่ย
แม่ใส่กล้องอย่างสูหนักขึ้นหน่อย
อ่ะ หน้าคนนี้
มันอยู่ไก่ตัว
น้อย น้อยประมาณฮอดสองร้อยอันซีซีละบ่
นู้นว่าจะเป็นเติมอีกด้วยนี่
โว้ไม่เอาหมองใดมันอัดแน่นเกิน
แบบว่ามันแตกแล้ว
กูบ่เป็นหยังเวลาแม่เว้าเสียงหลังกี่กูประกล้าศเว้าเสียง อีเจ็บคออยากกินร้องเพลงบ่ได้มาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ค่ะฮอดสายกันแล้วเนาะแม่แม่สวัสดีนะคะ
เออเออเอาเอาเอาบอกคือแล้วหนึ่ง
ไล่ดีสิเดียว
สวัสดีนะคะ
กูไก่ลอยอ่ะพอ
จะไม่ต้องว่ามันข่อยเลย
ไก่เสียงลำโพงที่เขาไปอยู่ไกลๆอ่ะ
งอนแล้ว
ยุค
บอกยูฝ่ายูพี่
นอนมันนอน
ยูฝ่านอน มันแต่งตัวสวยรอถ่าแต่เศร้าเมื่อคืนแม่มาตั้งแต่อันอันเส้นลาดว่าแม่มาจับมันอาบน้ำทุ่มนึง
เป็นแต่หนาวดี
<laughs> ไม่อาบน้ำอุ่นอยู่
มิกกี้มิ
แม่เบิ้ง
มิกกี้มีนา
ฮะ
พี่เฟื่องบอกว่าแม่ มิกกี้
มิกกี้มีนา
เอาอีเฟิร์สขึ้นหาหน่อยจะสัว
เฟิร์สตัดผมแม่
ตัดมาว่านี่ดิ
มันเกี่ยวยังกันตัดผมแล้วสิหนาน้อย
เอาก็เปลี่ยนทรงผม
เฟิร์สตัดผมสูง
พี่น้อง อายกแล้วมาแล้วครับ
หนามันเลยยาวบ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่วันนาค่ะสวัสดีนะคะผู้ใดสร้างอย่างก็สร้างค่ะแอดมินอยู่น้ำข่อยแต่ว่าของไม่ได้อยู่น้ำ
สีค่ะ
ผมมันก็เลยค่ะ
แต่พนักงานแพ็คเราอยู่ที่ออฟฟิศอยู่นะคะสั่งได้นะคะ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดเลยเด้อคันผู้ใดบ่ได้ไปงานมื้อนี้
เดี๋ยวนี้เขาได้ว่าหลายว่าหลายเพราะว่ามันหยับ
สบู่นะคะรีวิวให้
ว่าไร
ยำยาก
ถ้าถึงแล้วรีวิวให้หน่อยนะคะวันนี้แม่แม่ไปเอาที่หน้างานก็ได้นะคะ
ยำไปแล้วมันก็ปวด มันคันยำ
ปวด ไม่ได้ปวดย้อนเขียว
เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณนะคะแม่
ผมไม่ได้ปวดมันแล้ว
ปวด
ลำยองวันนี้รถเราก็จะคึกคืนนิดนึงนะคะ
คือคืนเท่ากับพาว
กูแล้ว กูแล้วที่มาของคำว่า
ไปไหนกันมา
มันจะเป็น
ไปกรุง
แม่หนูนอนหนูนอนตั้งแต่สี่ทุ่มอ่ะ
อัมพาต
ปวด
เลิศ
สีไรอายุสิ
มินาแม่โทรหาแม่ได้โทรหาไอ้มุกวาน
เนี่ย
เอ๊ะ
ว่าที่บอกยกบ่อยมุกเข้าไปเช็ค
อมน้ำก็ได้
เอ๊ะ
ของ อันนี้ค่ะอันนี้เขากินเขากินมัน
เรามีหางตากระจึกมัน
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ
ปวด
วันนี้เราอ่า ไปทำงานด้วยฟิลไปเที่ยวด้วยค่ะ
ยูมี่จะสีได้ไหมนี่
ที่ยกเป็นรังสีนาเลย
สีหนาอีหยังเฮ้ยกาแฟยุปี
เอาทหารทหารทยังทหารทยังสิไปสีดหนาได้
เออเขากินกาแฟเขากินข้าวเขียวชาหยังไปกดลิง
เออเออเออ เขาเล่นจอยบอก
กดลิงค่ะ
กดลิงที่ปากหมด
อ่ะ
<laughs> อีนั่น
เอาก็มาดี
อีนั่นอีนี่ผู้ชายอย่างอีนั่นอีนี่จะใส่คำแทนโตจังสั้น
ที่ไปสีของมอตี
เอา
เอา ว่าไปอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องอู้ค่ะ
ถามจริง
อย่าไปสีดยูคิดอย่าไปสีด
คือเสียฉัน
ไม่ต้องสีดอกน้อยเฮามันสวยเฮามันสวยใสธรรมชาติ
เอาส่วนกันเป็นสีหนักแบบ
สูสีดหนาแล้วแต่ว่าโตยังแบบยังกันเขานั่นไงโตซอบก้อนนั่นเสียไปสีดนะ
ซื้อตัวยาเนี่ยไม่ยองสิเนี่ย
เอามาสีได้นะ
เป็นตะเหลี่ยงก็มันอยูเดอร์อีมอนนั่นนะ
มันสีได้ด้วย
อีหลี
บอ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 อยากเสี่ยงว่ะ
ปากเบี้ยวปากมาอยู่หู
คุณหมอสีในปากเดียว
มวนมาพี่น้อง
เห็นหน้าปากคุณก็ว่าเศร้าอ่ะนี่
ขั้น ขั้นพี่หยกมานะคะรถจะคึกคืนเพราะว่าพี่เฟิร์สเป็นคนไม่ค่อยคุย
สิว่าถือรักอนามัยวางหัวหมด
อ่าเนี่ยแล้วเฟิร์สก็แบบ
หน้าเล็กถูกใจ
วัน
หลัก
พี่
นี้
อนามัยถูกลืม
เฟิร์นนี่
ลิปสีอะไรคะสวยมากๆเบอร์ห้านะคะ
พี่พี่เฟิร์นนี่จะเป็นคนที่แบบ
เบอร์ศูนย์ห้าค่ะ
ขาต่อยน้ำหลังแต่ว่าเจโยจะเป็นคนที่ข้าม
เป็นแก่นะ
น้ำตาลแดงเบอร์ศูนย์ห้านะคะ
เบา
ก็ได้นอน
ทาแล้วก็เม้มออกแล้วก็ทาทับอีกค่ะแล้วก็เม้มอีกแล้วก็ทาทับอีกค่ะสามรอบ
จะมาจากโกนสิว
สวัสดีค่ะแม่วันเพ็ญสวัสดีนะคะพี่สบู่สวัสดีแม่เกสรสวัสดีพี่กันค่ะ
กระตื้นนั่นดิ
กูหลับยาวเลย
ลูกสาวกินข้าว
เบื้องหนังแป๊บเดียวก็เลยแบบ
กระตื้นตีหนึ่ง
สดชื่นสดใสมากๆค่ะแม่อุ้มแม่อุ้มเต็มกว่าทุกคนค่ะเพราะว่าว่าไม่ใช่
สดชื่นค่ะวันนี้เราทาลิปอุ้มรักเบอร์ศูนย์สองมาเป็นสีส้ม
ทาหรือยังคะ
ทาแล้ว
ลักษณะยังไม่ได้อาบน้ำใช่ไหมคะ อาบหรือยัง
อาบแล้วครับใช้ครีมจุดจุดจุดสปอนเซอร์เข้าได้
นั่นสปอนเซอร์อยู่ข้างหน้า
เนี่ย มันจะสิเอาสปอนเซอร์อีกสัว
เอา
อ๋อเป็น เป็นผู้จัดการดาราเขาเลยเบาๆ
เป็นถูกบอกว่าได้บอกคือว่าได้
อ่ะ เอาคือน้อย คือน้อย
กูสิได้จ้างเบิดบ่สัว
ฟาดเดี๋ยวนี้เขาเดี๋ยวนี้เขาอัปเกรดนะเนี่ย เขาบอกว่าซื้อผลิตภัณฑ์
บำบำรุงผิวด้วย
จุดจุดจุด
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 ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยววันหยุด
ป้าคอ ป้า
เดี๋ยววันหยุดเราเราเดี๋ยวจะ
ป้า
วันหยุดจะพาไปเกี่ยวข้าวอยู่ค่ะ
บำรุงผิวด้วย นี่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 นะคะแล้วก็
นี่นี่นี่
ถ้าใครถ้ารู้ว่าใช้อยู่ก็สปอนเซอร์เข้ามาได้อย่างแน่
เออ
จะค่าจะค่าตัวก็หลายเพราะแห้งเลยเมาค่าสปอนเซอร์อยู่
แมน
ค่าตัวสูงก็ได้บอก
เออ
อันยกอันท่านอยู่ตอนเพิ่นเกี่ยวเข่าปะ
บอแม่
โอ้เพิ่นเกี่ยวเข่าไปตากแล้ว
นี่อยู่กับพี่ตาเขาแล้วมัน
อ่ากลับไปนี่แหละค่ะวันที่เจ็ดนี่แหละค่ะเจ็ดแปดได้ค่ะจะให้ไปตากข้าวค่ะ
จากแล้วเนาะ
ว่าแล้วไม่ได้สิได้เกี่ยวขึ้นเราได้
โอ้ค่ะแบก แบกกระสอบเนาะ โอเคไหม
โอ้
กระสอบละร้อย
โอ้ย เคยได้ยินบอกเขาหากันไปกินต้มไก่ซื่อๆหั่น
คันแม่ตอบว่าตกลงก็คือหนูเหมาเหมิดยักกะสอบ
<laughs>
ว่าจะซื้อเขาวกินแล้วกัน
น้อย น้อยแม่ส้นผู้บ่าวไทยบ้านให้เป็นขน
โอ้ย
จ้างเราเขาเขาก็ได้ดอกปะ
มามา มดเห็นตาหาย
อ๋อ เอาขนเขาขึ้นเล่าขนกับผู้บ่าวไทยบ้านไปสิตัวหาแบบ
แม่
หาเนี่ยพี่ไปสิตัว
เขาก็สิว่าเขาสายไงเขาก็สิบ่ได้เนาะ
เขาย่อขึ้นหลังไอ้ซื่อ
หรือหรือเขาจะมองมุมกลับว่าเขาเป็นคนที่แข็งแรงกว่าปกป้องเขาได้
มา
เออ
เขาไปน้ำเยอะเขาไปน้ำเยอะแต่เขาไปจมขึ้นหลังไง
ถูก
หรือเขาจะมองมุมกลับแล้วก็ปรับมุมมอง
แม่แม่ก็เลยว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ หัวนัวหัวมวนกันพี่ทอง
มายกมาดิ ย่างออกมาเดี๋ยวไอ้จมขึ้นหลังให้ดิ
เขาว่าโจมฟึบขึ้นไล่ให้
อืม
เออ
วันนี้
เขากับเขากับซื้อเหล้าขาวเลี้ยงเขาตัวหน่อย
จะของกินเองจอย
เจ้าของเมา
อุ้ย กินว่าได้ดอกเด้อ
เออเหรอ
เราขาววัน
เดินทางปลอดภัยจ้า เออน่ะสิกินผู้บ่าวซ้ำหน่อยละมามากวากเขา
กินว่าไรเด้อเหล่าขาวมันแม่งขับผสมน้ำแดงผักขืนลงอยู่
ถู
ก็เลยได้ว่า
ก ถูก
ต้องผสมน้ำแดงเอาไหม ก็เลยได้หัวแม่นค่ะแม่ มีสีสันค่ะเมื่อก่อนเราอยู่กันเยอะ รถเราจะไม่น่าจะแบบไม่น่ากลัวจะมี
อุ้ยรถเราหนักจนเอ็นค่ะแต่ก่อน
หวีแรงอยู่นะ แรงอยู่นะ
เยอะมาก
หนักใครหรอก
เอา
นักพี่เฟิร์สกับพี่ชัดยกเป็นพี่โยก
เพราะปกติมันสิ
บ๊อบมากับหมู
ปกติมันสิสมดุลนะแม่พี่แบบหนักทางหน้าทางหลังบัดนี้
เออ
สวัสดีค่ะนุ่มมาตุ้มน้องอยู่น้องหยกน้องเฟิร์สสวัสดีค่ะ
พ่อ พ่อพี่ก็ไปซัดไปเห็นบ่
หนักหนา
มันหนักหนามันเอ็นไปข้างหน้ามันเดียง
มาสวัสดีครับพงเขาขึ้นไปคักแท้ มาเบิ่งค่ะแม่เฮ็ดหยังอยู่
ใส่เอกพงเป็นตะเบิงเด้อตอนนี้นะเป็นเป็นอันตุปูเป็นอย่าง
อ้วนบ่หมายถึงอ้วนนะบ่
เป็นหุ่นพอดี
แม่ชอบฟิลนางผอมมาแหละ
ไปฟิตเนสหรือเปล่า
อ๋อเออแม่แม่พี่ แต่ตอนตอนตอนมาอยู่กับเราน่ะแกผอม
ก็
กินจังได๋ก็บ่อ้วนอยากอยากรู้วิธีนี้
อยู่วิธีหยังเราไปงานนั่นบ่ล่ะแล้วกับเมีย
แล้วไปขี่กระตือ
ผู้บ่าวผู้บ่าวสั่น
เอา
แล้วขี่กระตือ
แม่แอว่าแม่เอิ้นว่าผู้บ่าวผู้บ่าวสั่น
ก็สิยากหยัง ชัดอ่ะเนี่ย
ผู้บ่าวเดี๋ยวล่ะเดี๋ยวกลับกลับมือวันที่หกหอยวันที่เจ็ดเสียพานแบกเข่าขึ้นเล่าค่ะ
ไอ้ชัดนะ
เป็นงานพิเศษนะคะ
ก็อยากให้เจ้าของอ้วนเกินนั่นเด้
ออกมาแล้วค่ะแม่ สวัสดีแม่เป็น
เนี่ย
ปล่อยเจ้าของท้อง
สีค่ะ
จบ
คือถือว่าได้แบกน้ำมูดอะเพราะว่าวันที่เจ็ดมีอีเวนต์
โอ้ย
อีเวนต์อยู่ไส
ตัวได้เนี่ย
ที่เป็นนครพนม
ไปยัง
เป็นเหรียญแม่
ไป
ไปเล่นนครพนมกับน้องบ่
ต้องไปหาเจียว นัดใครไว้เหรอที่นครพนมน่ะ
ไปทำบุญแม่
ไปทำบุญอีหยังปกติบ่เคยมาที่ไป
นี่ละคนมี
ปกติบ่เคยเข้าวัดทำบุญเลย
เอา
คนมีลูกมี
ค่ะ
น้องขึ้นสองทุ่มค่ะ
เมียนี่ พ่อเมียไปเที่ยวที่เพิ่น
พาเมียไปเที่ยวครับพ่อ
อุ้ยมีเมียแล้วเหรอ
แมนครับ
เศร้าใจ
ไป
สวัสดีครับ
ไปหยามลูกอยู่บ้าน
พยายามลูกอยู่นครพนม
พยายามลูก
เอาดีๆแม่แม่สิเสียได้เนี่ยไปยัง
ไปหยามลูกครับ
เอ๊
ลูกสองคนอยู่ตัวเนี่ย
ลูกสอง
เออ
ถูก
สวัสดีค่ะแม่หนึ่งฤทัยสวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่ทุกทุกท่านค่ะผู้จัดการอะไรมีอีเวนต์กระทันหันย่านได้แบกเข้าขึ้นแล้วสันแมนค่ะ
แม่นครับมันบ่เหมาะกับงาน วิแอฟ
น้อยน้อยน้อยสิเว้าให้ฟังว่า แม่แม่ไปหาผู้ใดไว้เนี่ยมาแบกมาขนเข่าขึ้นเล่านะ
แม่หาใครครับ
มีแต่ผู้บ่าวซ้ำหน่อยรอนั่นนะ หลายหลาย <laughs> เปลี่ยนใจได้เด้อ
เขาจะบอกไปอีกแล้ว
แต่เอ๋ทุกคนสวัสดีค่ะแม่นุช
ไม่กิน ไม่กินแบบนั้นแม่ไม่กินนั่น ทอบอ
อ๋อ พุ่น อันไทยบ้านวังป่านไหม
ไม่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 กินทอบอ
เอาพูดมาพูดมา ยก <laughs> ขันคอมันผู้บ่าวบ้านวังป่าแม่ไปหาไว้
บอกลายนะ
ว่า
<laughs> เอาสูงมาได้เอื้อเอื้อ หายไปแล้วค่ะหรือหรือแบบ
จักรพงษ์ได้บล็อกที่ติรัตน์ปยพัฒน์
ปฏิว่าไปเด้อเอาสนะแบกกับแบกเนี่ย
ว้าวผู้บ่าวสองคนมานำกันตีแมนค่ะแมนมือนี่มือปืนมาคุมกันบ่แม่อุ้มแมนค่ะโอ้ไม่ต้องโหดๆค่ะ
อุ้ยอย่าบังผมแม่
สวัสดีค่ะพี่ศักดิ์พี่ศักดิ์สบู่ใส่แล้วเป็นยังไงรีวิวแน่พี่ศักดิ์เป็นคนแรกที่ได้ใช้ <laughs> พี่ศักดิ์ว่ามึงหัวหาอย่าง เอาอีหลีตีกูเป็นคนแรกอีหลีตีแมนค่ะลูกค้าพี่ศักดิ์คือคนแรกที่ได้ใช้เพราะว่า
สบู่ใช้ดีมากแต่ไม่รู้ว่าแบรนด์อะไร
อ้าว
จบ
เอาเอาเอาหอดใส่แล้ว
เออเข้าได้ป่ะ
พี่นุชมันเป็นขึ้นมัน
สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ
มันกำลังเป็นหมาขึ้นพี่น้องหาเพื่อนไปดูอีหล่ากลับมาฟังเพลงอีหล่าทั้งวันเลยฮ่าฮ่าได้ เอฟ ซี เพิ่มอีกขอบคุณนะคะพี่ศักดิ์ขอบคุณเด้อ ขอบคุณอีเลียไอ้ไส้ อันอุตส่าห์ไปหาลูก ฝากด้วยนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่เขานี่แหละดูแลเอ็นดู สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ <laughs> เดี๋ยวว่าหมู่บ้านอีกก่อนหยก เมื่อนั้นมันว่าที่บอกเม้นแรกค่ะ ที่เรามาด่าแม่อีอึงยืนอีแควนมาหมู่บ้านส่องกระจกนะอีอึ่ง <laughs> แม่กะหัว อุ้ยสัว
พวกเก้าเดินติ
แมนใครออกจากท้องไปแล้วค่ะ ตอนเนี้ยออกไปบ้างแล้วสนอกแต่ยังก็เป็นอึ่งอยู่นะ ยังไม่ได้เป็นกบเป็นเขียด
เอเก เอเก
มื้อนี้เราขึ้นมาอีกสวัสดี สวัสดีน้องเหมยค่ะ
เอเก
เดินเดี๋ยวได้แมวเดินทางปลอดภัยเด้อขอบขอบคุณด้านหลายเป็นยังไงน้อง สวัสดีนะคะ ไปเที่ยวจันทบุรีกับเด็ก ๆนะคะ ตอนแรกว่าจะให้หยกกลับเลยแต่ว่าเออเราก็จะได้กลับบ้านอยู่ยูมิอยู่กับอาเจแมนค่ะยูมิอยู่กับโอ้เดี๋ยว
งอกแล้ว
เบิ่งอิดมาอยากมาหาแม่
สั้นงอกงอกแล้ว
บักฝ่ามันอันนี้ด้วย มัน
อย่าง
มันติดมันติดอันเนี่ยติดแม่ สวัสดีครับ ฟ้าหล่อครับ อยู่ฟ้าหล่อครับ อยู่ฟ้าหล่อครับ สวัสดีค่ะ นั่นนั่น นั่น นั่นวุ่นวายน้ำพอแล้วเกมีเด้ เกมีเห็นเจหยกยัง
ที่เห็นแล้ว
เห็นปะ
ย่านเจะฟ้าของเขาก็เลยหลอกตัวเอง
เอาบะแมนใส่เขาอีวาเถ่าลงกับเป็นเด็กน้อยอีกรอบนึงด้วยเนาะ จากที่แบบแอนตี้สีชมพูมากๆกันไหมคือไม่ใส่แม้กระทั่งลูกกับ
มันเป็นทฤษฎีทางความคิดมาพ่อ
บัดนี้จังไหนค่อยมาเลือกซื้อเสื้อผ้าสีชมพูพี่หมอนเลยถามแม่มาวันน่ะ ปกติแม่แบบขนาด ของหมอนแม่มาบอบออย่าเอาสีชมพูสมัยนั้นสวัสดีค่ะพี่แต้ม สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่สมพลค่ะ ไปจันทบุรีค่ะพี่แต้มพี่แต้มมามา ค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกทุกๆท่านค่ะ มาเด้อมาเด้อไปจันทบุรีน้ำลูกสาว ถึงพี่หยกจะอยู่ตรงนี้ก็ทำงานได้นะคะทักเข้ามาได้เลย ผู้ใดอยากได้สบู่ คือสบู่กาแฟชาเขียว อ่า โกโก้ ชาเขียวโกโก้ กาแฟ อ่า โปรโมชั่นยังเหมือนเดิม สบู่โปรโมชั่นแม่อุ้มก็พูดไปแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท สามกล่อง สี่เก้าเก้า แต่ว่า อ่าเอาหนึ่งโหลหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ แมนบาหยกแมนบา ประมาณนี้ปะ
โลหนึ่ง พันสาม
หนึ่งพันแปด แปดเด้อยก ยกเฮ็ดผิดวะ
ก็ลืมเช็คอะไรก็อีก
เออเออเอออย่าเฮ็ดผิดเด้ออย่าเฮ็ดผิดเด้อ
ว่าแมนรู้ได้อันรู้ได้โน้ตไว้ในอันนั้นอยุแต่ว่าจำได้ โน้ตไว้ในอันขอความตอบรับอัตโนมัติ
อ่าอ่าเมื่อนี้สี่สาวหนึ่งหนุ่มจ้ะ เอา เหมยแปลกๆสี่สาวหนึ่งหนุ่มอะไรล่ะ สองสองสองสาวสามสาวกับเคมิ
ไม่เหมือนแปลกๆว่ะ
สวัสดีค่ะ ตัวหิวป่ะ
ว่า
เด็กๆหาอะไรรองท้องก่อนเด้อ
ไม่ ไม่มีแล้ว
หยัง
มีเรื่องรถผม
เป็น
จะยังแย่งมาก
ยังหายุกีเหรอคะ คุณค่ะสวัสดีนะคะ เด็กๆตอนนี้ มุมใครมุมมันเอาเฟือถือเฟือถือว่าให้คือไปแล้ว โอ้ยมันนี่อย่าเฝ้าเครียด บ่มีผู้ใดว่าหยังดอก ผู้ใดมีวีรกรรมอยู่หันอยู่บ้านว่างป่านั่นคือคือหายตอมไปเลยยก
คิดแล้วแม่
<laughs> คิดแล้วว่ะ สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะแม่สมควร วันนี้ไปเด้งดึงที่ไหน อันเพิ่นว่าร้องบ่ได้ว่าสันติลิขสิทธิ์ว่าสันอยู่งานเนี่ย
โอ้ไม่ไรเลย
เดี๋ยวมือหลังค่ะ วนเบิ่งคลิปน้องยูจ้าแต่คล้ายๆมักลงมักสคริปต์แบบนี้ขอบคุณค่ะพี่แต้มเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ เดี๋ยว มือแรงคิดว่าโอ้เพิ่นในกลุ่มปิดเนาะบ่ได้ไล่ล่ะค่ะบ่ได้ไล่แม่อุ้มสิอยู่บูธขายของพร้อมไล่ไม่ได้ค่ะอาจจะช่วงที่แบบเด็กๆแต่งหน้าแต่งตัวอาจจะไล่บ้างนิดหน่อยนะแต่ว่าถ้าเข้าไปในงานแล้วมันต้องอยู่ในกลุ่มปิดนะคะ ผู้ใดที่บ้านเขากลุ่มกับเขาว่า ถ้าเบิ่งลูกๆเด้อ ว่าจะแต่งตัวแบบไหนอะไรยังไงนั้นเข้าไปดูนะคะ
เป็นการเดินทางที่สนุกสนานมากๆเลยค่ะ เจอกันที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ งานนี้นะคะน้องยูกิสวยจึ้งมากๆแน่ๆเลยนะคะ ตามไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคลิปดีจากเพจของแม่อุ้มทิติรัตน์ค่ะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ